หนึ่งปัญหาสำหรับคนที่อยู่หอในมธ คือการที่ช่วงซัมเมอร์อะถ้าเราอยู่ห้องเราจองหอช่วงซัมเมอร์คือเราไม่กลับบ้าน แต่ roommate กลับบ้านนะทุกคนจะบอกเลยว่ามันเหงามากๆ คือแบบอย่างเราตอนเนี้ยคือเราอะอยู่หอโซน B มันจะมีอยู่ 4 คนใช่ไหม2ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น คือตอนเนี้ยในห้องมีเราอยู่คนเดียว ซึ่งน้องๆ mate อะกลับบ้านกันหมด แล้วคือแบบจากที่เราเคยตื่นมาเจอหน้าน้อง mate ถึงแม้จะไม่ค่อยได้คุยกัน แต่มันก็ยังรู้ว่ามีกันและกันอยู่อะแต่คือวันนี้คือน้อง mate กลับบ้านกันหมดแล้ว แล้วเราอยู่คนเดียวคือแบบมัน alone มาก แล้วมันไม่ใช่อย่างนี้แค่ครั้งแรกนะ เราเป็นแบบนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว คือซัมเมอร์เราไม่เคยกลับบ้านเลย เพราะว่าเราอยู่หอตลอดใช่ไหม แต่น้อง mate อะคือเราโชคร้ายตลอดเลย ไม่ว่า mate จะคนไหนคนไหนก็คือไม่อยู่ซัมเมอร์เลยทุกคนกลับบ้านกันหมด เออ นั่นแหละ พอเราเป็นอย่างเงี้ยใช่ปะทุกครั้งทุกซัมเมอร์อะมันจะรู้สึกเหมือนตัวเองจะเป็นซึมเศร้า เพราะแบบไม่รู้จะแบบคุยกับใคร รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว ร้านค้าใต้หอหรืออะไรเงี้ย ก็ทยอยปิดปิดปิดกัน อย่างเซเว่นวันนี้ก็คือเซเว่นเปิดถึงแค่4 ทุ่ม เปิดอีกทีคือ7 โมงเช้าอะไรเงี้ย แทบจะไม่เจอคนเลย อยู่มอก็ไม่เจอคนเลยทุกคน เอาแบบเอาง่ายๆว่าซัมเมอร์ทีไรเรารู้สึกเหมือนจะเป็นซึมเศร้าแดก